กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านนะฮะเดินทางมาที่จังหวัดแพร่นะฮะ ซึ่งวันนี้เป็นเวลาเย็นแล้วนะฮะ ถึงเวลาที่เราต้องรับประทานอาหารเย็นนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมายังร้านฟ้าใสหมูกระทะ แต่เป็นสาขาจังหวัดแพร่ เราเป็น เอฟ ซี ฟ้าใสมาหลายที่มากนะฮะ เราไปถึงอุตรดิตถ์นะฮะ แล้วก็ลำปางก็มีนะฮะ แต่เรา ให้จังจังหวัดแพร่นะฮะ สาขาจังหวัดแพร่เป็น number one นะฮะเนาะของฟ้าใสหมูกระทะ ที่มีเมนูหลากหลาย เมนูแอมก็คือเยอะมากนะฮะ ออเดิร์ฟเมนูแบบเบ็ดเตล็ดนะฮะ เมนูกินเล่นนะฮะ เยอะแยะมากมายนะฮะ น้ำจิ้มก็อร่อยมาก เรามาหลายรอบแล้ว วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมารีวิวให้ทุกท่านนะฮะได้เห็นนะฮะว่าฟ้าใสหมูกระทะของจังหวัดแพร่นะฮะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะตามกันไปเลยค่ะ แต่เราจะเลือกกินนะฮะโซน หนึ่งเก้าเก้า เพราะเราอิ่มจากทะเลมาแล้วจาก อี พี ก่อนหน้านี้ อ่ามาถึงแล้วเตาพร้อม
เพราะว่าลัดคิวคนอื่นผิดไม่ใช่
อ่า ตอนนี้เรา install ของแล้วนะฮะ ก็จะมี เอ่อจำพวก หมู นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ
บออันนี้กับหมูเนื้ออยู่เพ่
อันนี้หมูแต่ว่าหมัก นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นครัวแอม
อันนี้ อันนี้เนื้อหมัก
เนื้อหมักอันไหนฮะ
อยู่เพ่มักแทนเม็ดผักชีอ่า
อ่า หมักที่แบบ
เม็ดหอมน้อย
<laughs> ที่เหมือนเรากินสมัยเด็ก
ใช่ เหมือนปิ้งเสียบไม้สามบาท
อ่าปิ้งเสียบไม้เราประทับใจเราก็เลยเอามาตลอดเลยนะฮะ แล้วก็
ไม่รู้ที่อื่นมีไหม
เออแต่ที่นี่มีเราก็เลยต้องมากินบ่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกเราต้องมีการแยกตะเกียบอ่า เพราะกลัวแอนแทรกแล้วก็หูดับนะฮะ
ถ้าคนไข้คนนั้นมาที่หญิงบัวจะตรวจเจอไหม ไม่เจอ
<laughs>
เพราะว่าไม่ตรวจเยอะ
ถูกต้องนะฮะ
ให้ยาฆ่าเชื้อกลับบ้าน
ใช่ เพราะว่า
น่าจะไม่พบแอนแทรก น่าจะไม่พบ
ถูกต้องเพราะว่าคนไข้สามร้อย ตอนนี้นะฮะ อ่า หมูกระทะของเรานะฮะ ได้นำลงเตาแล้วนะฮะ แบบปิ้งอย่างแบบขมักเขม้น เพราะว่าไฟแรงมากนะฮะ ต้องรีบกลับ กลับหมูกลับเนื้อเพราะกว่าจะไหม้ อ่า ซึ่ง ร้านที่ดี ร้านหมูกระทะที่ดีจะต้อง มีครบ เช่น ปลาหมึก อ่า
มันจะต้อง
กล้วย เออ ถ้าร้านไหนมีปลาหมึกกล้วยเราจะให้สิบกะโหลกนะฮะ ซึ่ง มันควรจะมีในเมนูพื้นฐาน เพราะเราชอบปลาหมึก
อย่าเอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง
<laughs> เราจะเราจะมีความรู้สึกแบบประทับใจ เพราะว่าร้านหลายร้านที่เราไปสัมผัสไม่มี
มีแต่จีนอย่างเดียว
ใช่ โซนอาหารทะเลควรจะมีอันนี้อยู่นะฮะ แล้ว ของเด็ดของดังของทางร้านก็คือน้ำจิ้มอ่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะฮะ คลุกแบบช่ำๆ ต้องปรุงด้วยความเผ็ดร้อนของพริก แทบจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม เพราะมันมีความหวาน เราชอบหวาน เราก็ต้องใส่พริก หอมเจียว เออไม่ใช่
กระเทียมสับ
กระเทียมเฉยๆ เออใส่กระเทียมสับ แล้วเราก็
ชิมสิ
กินแอมกับผักเลยสามชั้นนะฮะ จุกๆ แบบนี้ อื ม ฉ่ำมาก น้ำจิ้มต้องสองถ้วยขึ้น หนึ่งถ้วยไม่พอค่ะ และตอนนี้นะฮะเรามาถึงเมนูแอมกินแอมนะฮะก็คือ ไส้กรอก ทอดแล้วก็ไก่พันเฮอะ
ไก่พันอ้อย
เอาไก่พันอ้อย ถ้าอยู่ที่ แหนมเนืองร้านแหนมเนืองมาเวียดนามจะอยู่ที่ชิ้น สามชิ้นหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ก็คือ หยิบได้ไม่อั้น อืม ก็แอบแข็งอยู่เพราะฉะนั้นน่าจะกินไมเวียดนามมา
เราให้กิน
อร่อยกว่า
เราให้กินแอม
แข็งมาก ตอนนี้รับประทานจนเกือบเกลี้ยงแล้วนะฮะไฟยังปุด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 อยู่เลยนะฮะ ขนม ตอนนี้ ของคาวแบบ อิ่มแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาต่อด้วย ของหวานนะเราประทับใจมากเพราะเราชอบขนมไทย สมัยก่อนก็คือ เราจะต้องตามรถที่แบบรถพ่วงที่ขาย
แมลงทอด
<laughs> แล้วเขาก็แอบเอาของหวานมาขายสมัยเด็กชิ้นละห้าบาท แล้วแบบได้แบบน้อยมาก ต้องจำกัดจำเขี่ยในการกินตอนนี้ก็คือถึงเวลาเราแล้วที่เราจะแบบ ชดเชยสิ่งที่ขาดไปในวัยเด็ก ด้วยการรับประทานของหวาน นะฮะ
แบบจุกจุก
จุกๆนะฮะ อันนี้ก็คือขาบก็คือต้องนับเพราะว่าหวานมากน่าจะเป็นกราฟพุ่งเลยนะฮะอ๋อ
ปริมาณที่แนะนำต่อวันเท่ากับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
น่าจะต้องกินหนึ่งอาทิตย์อ่า
แต่ที่เหลือตรงนี้จะทำยังไง
อันนี้ไม่ขาบเพราะเป็นโปรตีน แต่อันนี้
แล้วใครจะรับผิดชอบ
อันนี้ก็คือให้เพื่อนชิม แต่เราจะชิมอันนี้ชิมไหมคะ
ไม่ฉีก
ไม่ชิม
ใครจะกิน
เออเม็ดขนุน อร่อย
หวานและหวานและหวาน
หวาน อันนี้เป็นทองหยอดนะฮะ สองชิ้นจุกๆอืม น้ำตาลแบบพุ่ง
แต่ก็จะไม่เอาเพิ่ม
เพราะเราซื้อประกันไว้แล้วไปอีกหนึ่งแล้วก็อันนี้
โปรดถ่ายรูปอาหารเพื่อลงในข้อมูลไลฟ์ฟีด แต่
ปิดไว้ อันนี้ก็คือฝอยทอง หนึ่งคำ เซตมาแล้วหนึ่งคำ
อร่อยมาก
อืม อร่อย มาต่อ ชิ้นที่ สามสี่ห้าหก
จิ้นจะไหมจิ้นจะไหม เราไปเอาอีก
อือหือ ถือว่า เป็นของหวานที่มาดับคาวได้ดี
แต่ตอนนี้ยังคาวอยู่ก็ต้องไปหาของหวานเพิ่มอีก
มาอีก โอเค คาวตลอดไป ตอนนี้เรารับประทานจนเกลี้ยงหมดแล้วนะฮะ ทุกอย่างแบบหมดเลย แบบ คลีนมาก อ่า
หมดเลยแต่ไฟยังไม่หมด
อา
อ่า
ก็คือ
ยังไฟแรงเวอร์
ไฟแรงเวอร์ เหมือนใช้แบบว่าเทียนแบบเป่าไม่ไม่ไม่ดับ
เขาซื้อถ่านที่ไหนเราอยากรู้
เออ เลิศมาก ก็คือแบบ อิ่มมาก แต่ว่ายังมีความแบบเดือดร้อนของถ่านอยู่ มีความประทับใจหลายอย่างนะฮะ
ไฟยังสะบุดสะบุดอยู่เลย
เพราะฉะนั้นกินต่อไหมคะ
ไม่กินแล้ว
<laughs> เส้นเลือดน่าจะโดนอุดตันจากไขมันอ่าเพราะฉะนั้นรมตก็บอกแล้วว่าต้องนับคาร์บแล้วให้กินแต่น้อยนะฮะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเรากินเยอะ มันก็จะปริมาณแคลอรี่ก็จะเยอะนะฮะ แต่อย่างอย่างบอกนะครับโปรตีนเราจะไม่นับคาร์บ
ปกติอสมจะเข้ามาตรวจแต่เราวิ่งหนี
<laughs> เพราะว่ากลัว กลัวให้แบบว่า ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ปรับไม่ได้และยากมากนะฮะ เพราะฉะ
ถ้าเขามาแจกทรายอเบตเราจะรับ แต่ถ้าเขามาตรวจ เอ็น ซี ดี กับน้ำตาลนับขาบ เราจะวิ่งหนี
ช่วงนี้เทรนนับขาบมาแรงนะฮะ
อสมก็ต้องรับงาน
ถูกต้องอสมจะเป็นคนรับงาน เพราะว่าได้สอนการนับขาบ จากสื่อการเรียนการสอนแต่ละรพสตไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องไปปฏิบัติจริงให้ได้นะฮะ นับให้ถูกต้อง แล้วก็บันทึกลงใน แอป Smart อสม
ที่แบบบน Android
<laughs> ที่นอก <laughs> ที่ไม่รองที่แบบว่า อ่า รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ iOS ไม่ค่อยเสถียรเพราะว่า มันมีความแบบว่า อ่า iOS ที่มันระดับ เยอะๆไม่จะไม่รองรับแอป Smart อสมแบบที่มันแบบ ที่มันไม่ไม่พัฒนา
อุ้ย
อุ้ยไม่ใช่ ที่ระบบมันยังแบบว่าอยู่
พัฒนาไม่ทัน
อ่าอยู่ในกระบวนการพัฒนา เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยต้องซื้อโทรศัพท์ Android ไปอีกหนึ่งเครื่อง เพื่อที่จะสามารถ
ใช้แอ
ใช้แอปแล้วก็ลงแบบ ลูกน้ำยุงลาย แล้วตอนนี้ก็คือมีงานเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนับขา
ก็ และเอ็น
นั่นเอง
ซี ดี
ไม่งั้นจะไม่ได้เงินเดือนนะ
สองพัน บาท ขอค่าโทรศัพท์หรือไม่
<laughs> แต่ซื้อ แต่ซื้อมือถือไว้แล้วน่าจะหลักหมื่น เพื่อรองรับระบบสมาร์ทอสมนั่นเองนะฮะ
ดังนั้นทุกคนควรให้ความร่วมมือกับอสม
ถูกต้องไม่วิ่งหนี นะฮะ เพราะว่าจะต้องลงข้อมูลทุกๆวันศุกร์จะได้แบบส่งรายงานนั่นเอง
ได้เงินเดือน สองพัน หากฌาปนกิจเท่าไหร่
<laughs>
หากเงินกู้อสมเท่าไหร่
ที่เหลือเป็นค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็หมดแล้ว
แล้วค่าน้ำมัน
เออ
อนาคตควรแจกรถถีบให้อสม
<laughs> เป็นแบบเหมือนเราสมัยที่เราเป็นนักเรียนที่แบบมีรถจักรยานยนต์เอื้ออาทร
ศูนย์เก้า
ที่แบบลักษณะคล้ายกันทั้งประเทศ นั่นเองนะฮะ เราไปถึงตรงนั้นได้ยังไงฮะ
จากของกิน
จากการนับขาบนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซน ที่ไม่ใช่ทะเล อ่า ซึ่งหัวละหนึ่งเก้าเก้านะฮะ บวกน้ำ refill แก้วละ สามสิบเก้า บาทเติมไม่อั้น มีทั้งน้ำผลไม้ แล้วก็น้ำอัดลม อ่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็คือ
การเท่ากับ
ถ้าไม่ไม่กินแบบทะเลแบบเวอร์วังมากมาย ก็มาโซนนี้ได้นะฮะ เพราะว่าก็ยังมีทะเลกรุบกรุบกริบกริบ ก็คือแบบ มีปลาหมึกเนาะที่เรากินไปเมื่อกี้นะฮะ ก็บริการตรงนี้อยู่ แต่ถ้าอยากทะเลจุกๆก็ต้องทางนู้น อ่า ก็จะราคา สามร้อย กว่าบาท ไม่แน่ใจเท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปราคาไว้ให้
นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราแปะไว้นะฮะ
แปะอีกแล้วแปะบ้างไม่แปะบ้าง
<laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ทำกันบ้าน แต่แบบ สามร้อยแบบ เกิน สามร้อยห้าสิบ ไปอย่างเงี้ย อืมเนาะ เพราะฉะนั้นนะฮะ เป็นความประทับใจในการที่มาฟ้าใสหมูกระทะนะ จังหวัดแพร่ก็จะมีสาขา อยู่นะฮะ ในเพจเขาจะเขียนว่าสาขา สิบเอ็ด นะฮะ แสดงว่า แต่ละฟ้าใสมันก็จะมีตัวเลขที่แบบระบุสาขา ลำดับไว้นะ
เราจะขึ้นลิสต์ให้ดูไหมว่าหนึ่ง อยู่ที่ไหน
<laughs> เราจะต้องไปให้ครบ
เราต้องหา Chat จี
หรือเปล่า
พี ทีอ่า
อ่า ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อยู่ที่ไหน
มีข้ามตัวเลขหรือเปล่า นะฮะ เราจะต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่ง
เหมือนอะไรคะ China Railway Number สิบเหรอไม่มีไม่มีหนึ่งถึงเก้าแต่มีสิบเลย
<laughs> ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสาขา สิบเอ็ด ซึ่งอุตรดิตถ์น่าจะเป็นสาขา
สิบเอ็ด สิบ
สิบ กว่าหรือเปล่า
กลับไปดูที่อีพีอ่า
กลับไปดูอี พีนั้นนะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้อีกแล้ว
ไอแปะอีกแล้ว
<laughs> เหนื่อยคนตัด
ถ้า
นะ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่แปะแสดงว่าคือตัดทิ้ง
เออ <laughs> ถ้าแปดแสดงว่าขยันมากนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเวียนผ่านมาจังหวัดแพร่ อยากรับประทานหมูกระทะแบบจุกๆ ราคาย่อมเยาวนะฮะ แล้วก็ได้แบบ มีของกินหลากหลายแบบดังที่เห็นในภาพไปเมื่อกี้นะฮะ ที่เราได้รีวิวแบบ ทั้งแบบเหมือนโรงทานแบบยาวมากทั้งร้าน ก็แวะเวียนมาที่จังหวัดแพร่ได้นะฮะ ฟ้าใสหมูกระทะจังหวัดแพร่นะฮะ ซึ่งก็เปิด Google Map เดินทางมาได้เลย มีที่จอดรถแบบกว้างขวางอ่าอย่างที่เราแบบได้เปิดคลิปไปนะฮะเนาะอ่า อี พี นี้ก็ได้พาทุกท่านมารู้จักร้านหมูกระทะอีกร้านหนึ่งของจังหวัดแพร่ อี พี ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ